เสียงลอยลงมาวันทาง สถานทานผู้มาชมว่าหรือคงมาทันสิ้นอิ่มนานเพราะทางลิ้น อีเมียเอ้ยเนื้อว่าสิ่งว่าทั้งกาจ่าทั้งลำบ่นำที ยานเด่นหอยานแต่พอบ่ป่านี้เคยฟังดีพบขี้หายสิไปจ้างผู้อื่นมา พอสัทธาบอกว่าเออ ทางสุนเพิ่นบ่มีใหญ่ตัดสินใจสิลาบางแต่ห่วงแฟนอยู่มุมห่าง โปรดสงสารแน่เด้อล่ะผิดทางบอนที่ชมมา เดินป่าพงคา ตามท้องเรื่องมันยังยาวแฟนแฟนสาวยังส่งยิ้ม ในคืนนี้ อย่าห่วงนอน แฟนแฟน นี่บ่เพิ่นว่าบุพเพสันนิวาสสร้างสายในสมจงสมหมาย หมอลำคณะนี้เฮาสิยกไปอเมริกาอยู่เด้อบอกพี่น้องนะ ฮอยปานดำฉบับย่อ นี่บ่เพิ่นว่าบุพเพสันนิวาสสร้างสายในสมจงสมหมาย พระเอกต้องลองสิ คนตานี้นะ นี่บ่เพิ่นว่าบุพเพสันนิวาสสร้างสายในทรงลงสมหมายเกิดเราตายบ่คือลืมบ่สื่อท้องไข่นอง ฮับผสมใจปองถูกกำแพงควงกันตัดสัมพันธ์ในขาทองท่องไข่นางเบาเอื้อหัวใจอาแห่งสงวน คิดทบทวนบ่จบสิ้นมนทิ้งใจได้หมองมนเพชรสิทนบ่ได้สิส่วนเท่าอีเมต่างก็นะ
แต่ว่าบ่ได้เกลือต้องแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยว บุญสู้เท้าเกิดมาศาสตร์นี้มันละจำความเก่าความหลังได้ สุมือเซเว่นนี่ผมเคยเขี่ยวให้อีพออีแม่กับเอียจือเนี่ย ให้เราพาผมไปยามเก่าเออไปบ้านเก่าไปยามเมียเก่าเมียหลังประสาทก่อน เมียเก่าผมน่ะชื่อว่าสาวท่องไข ชื่อว่าสาวท่องไขป่านนี้จักสิยั่งเพื่อสิบ่ยั่งกับบ่ฮู้คือกัน เออพนละอยู่ทางบ้านบุงคาบ้านตะพอพนละทั้งสีเชียงใหม่พนละ ว่า ว่าแล้วได้ กสิไปเกี่ยวให้อีพอพาไปก็นะ เขาสาก่อนอีพ่อ เออเอาละ อีพ่อให้แน่ ลูกเอ้ยว่าซั่นเด้อ
พอได้เหรอ
พ่อมาคือนักกีฬารักบี้ พ่อครับสวัสดีครับ
ลูก
ห้ามคือไก่เฮ้ย เรื่องนี้ เอาพ่อต้องต้องพ่อต้องนั่ง พ่อต้องนั่ง เออพ่อต้องนั่งพ่อต้องนั่ง เออ เออเด้อ พ่อครับ เอออันนี้เป็นแม่เด้อนี่เป็นแม่ พ่อครับ
ว่าจังไหนล่ะลูก
แม่ครับ แม่ครับ เนี่ยเราลูกเอ้ย
ยังก็ลูกเอ้ย
แต่ละเป็นบ้าน้ำกันวะลูก
ไปจังไหนเอ้า
คือจังสี่ดอกแม่ ถ้าพอเรากินของกับหยังเราก็อืดหืดดิน ลูกหลานหลาย พอ คือจังสี่ดอกพอท่านเมื่อละเว้นน่ะนะผมให้อีพอพาไปยามเมียเก่าทศาสตร์เก่าศาสตร์หลอกหลังน่ะ อีพอก็คือบ่พาผมไปยะเทือแน่มื้อนี้พาลูกไปได้บ่ครับพอ
ได้นะลูกได้ ได้ได้ลูกได้
ได้ได้ลูกได้
อีหลีบอกพ่อ อีแม่ ขอฝากเยี่ยนฝากซ่านไปเด้อแม่เด้อ
ไปแล้วลูกเอ้ย
ครอบครัวหมอลำครับตอนนี้ มาถึงหมองครับแต่ว่า ครอบครัวหมอลำครับ โอ้ย กษัตริย์มื้อนี้ลูกกสิขอลาได้พอได้แม่เด้อไอ้พ่อไปน้ำลูกอีแม่อยู่นี่เด้อ ไปเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่าน
เย็นดอกลูกเอ้ย
ผมบุญสู้จำศาสตร์ใจ เกิดศาสตร์ไม่ใจยังห่วงจิตตกทวนหัวหลังพลังใจบโน หอน ยืนถอดใจมาหลายครั้งบทความบังตั้งหลายเถื่อ อีแม่เอ๋ย สิให้ลูกดีเบื่อลืมบอกลูกดอกน้องยังมองเศร้าเก่าลัง คำสัญญาต่อน้องบุญสู้พี่บ่บิดเบียนเป็นบทเรียนชีวิตแต่ก่อนกันนั้น ท่อนไข่เอ๋ยหากเปิดไปเห็นเจ้าเป็นคนนอกไปเป็นครูไอ้คนอยู่บ่ได้อยากตายซ้ำอีกเทื่อสอง หรือว่าบ่ถูกต้องทั้งสองฝ่ายบ่เห็นดีสิขอพี่ชี้เพื่อรักจริงบ่ไม่มัง พี่ขอตายต่างเจ้าให้นางเห็นเป็นมันแกนคำสัจจาอายังถือบันสัญญาไว้ แม่นบ่ ไปเตยวันนี้เอารถมาจากทาบอรถสิออกแล้วเด้อ รถสิออกแล้ว อ่ะไป กูฟังแล้วก็คือตลาดสอบไป แน่ ไปพ่อเจ้าพาลูกไปดิไปหาสาวท้องไข่ เทเหล้าขาวกับสองสาวลงในแก้วเมาอีกแล้วบักโสตายเทบ้านยัน คนอย่างเราเรามีกลางวัน ดื่มให้มันสาใจไม่เคยแคร์เพราะว่าเขาเห็นเราไม่มีค่า คำสัญญาเคยรับปากว่ารักแท้ กีดมารุนคนนอคนอย่างพันแปร ฉีกรักแท้สองเราเผาทำลายอธิบายได้ไหมใครลืมก่อนโทบางอ่อนไม่กล้าตอบไปแช่ไป เพราะคนจึงเจ้าคิดรู้รู้แก่ใจ เงินเขาไล่ท่านได้ผู้พ้นเขียวใจ ไอ้ไทยบ้านที่พากันเมาว่าเด็กน้อยยังยืนหน้าเป็นคนแพ้แก่เขา นอกจากเราก็มีผู้จริงใจกินให้มันเมาไม้สิหายลงคือน้ำเผาความช้ำที่มันทำให้ใจมุนให้เลื่อมคนจังน้องที่เคยจ้องหักแพง สายแห้งแห้งจะแทงแขนขาเขาพอเอาดีทางเมาสุดเอาข่าวอยู่ทางนี้ เอา ขอให้ลูกมันมึนเจริญลูกเอ้ย ความน้องโทรงอ บอกกล้าไปเลย กลัวเห็นความใช่เมื่อย เลยหนีมาลอยเบา พอ เอาเราให้ดื่มเป็นเพื่อนยามตรม เรากลมผสมความช้ำพี แก้วนี้แด่คนดีที่เคยชม ฉลองชัยวันเจ้าสุขสันต์อีกแก้วนั้นจะเผาความช้ำตรม ที่เหลืออีกสองสามกลมจะดื่มไปถมแล้วคมความร้าวราน โอ้โหแต่บ่คิดละอายไผเบา ตอนน้องเจ้าเข้าพิธีแต่งงาน วันเข้าผูกคอต่อแขนไอ้ดื่มเหล้าแทนไฟไฟผูกควัน เหล้าแก้วนี้ดื่มไว้พอนงการที่เหลือนอกนั้นจะดื่มมันเพลินเพลิน พี่น้องเอ้ย บุพเพสร้างสันนิบาตปั่นส่วน ชาตินี้มาพ่อครับสาวท่องไข่ หมู่บ้านทับคอ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า ลำเรื่องฮอยปานดำ พอ ตอนนี้ก็มาหอดหมู่บ้านผู้สาวผมเลยละพ่อ จะเมื่อยวะจะเมื่อยวะ
เมื่อยอยู่ล่ะ
พอ หิวเข่าวบ่พอ
ยังเถอะลูก
โอ้ พอกินมาหลายแล้วยังเถอะดอกเอาพอ มองนี่ละตาศาสตร์เก่าศาสตร์ตังกระไดบ้านผู้สาวผมอยู่นี่ดิพอสาวต้องไข่อ่ะ อืมไปเบิ่งดูลูก
ไปเบิ่งดูลูก
เออไปพอ
ย่างไป
ปล่อยยางแล้วพอหมาสิกัดเจ้าดิ ขอโทษเด้อแม่ใหญ่ เอ้ย
เป็นยังหนาเป็นยังหนา
พอมาหอดบางนี่หากเป็นทีเพื่อนสถาน ตาย้อนข้างสาวบ้านอยู่เดินซ่านเงี้ยนอง ตาเหลียวมองพอใส่ว่าเป็นย่ายวันหน้ามันด่าเจ้าหากบ่แมน หรือว่าแฟนบางอายท้องไข่สู่ผู้จมหาบ่ คุณคุณหนาเว้ยอันสาวท้องไข่กสิเท่าปานนี้อยู่บ่ ขอโทษเด้อแม่ใหญ่ อันแม่ใหญ่วันหน้านั่น เป็นเฮียนแม่ใหญ่วันหน้าบ่ครับ อีแม่ข่อยเราบอกว่าเคยฟัง เออได้ได้ได้ แม่ใหญ่วันหน้าตายแล้วเด้อ อันแม่ใหญ่วันหน้าเรายั่งบ่อีแม่ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วบอก
อีหลีว่า โอ้ยเจ้าภาพแต่เจ้าภาพพ่อใจหมอลำวงไม่ซ้อมกัน เพราะว่าทีมงานหมอลำเขาก็อยากเอาสมมติ ต้องเอาไว้ให้เหมาะเหมาะอีหลี อีแม่เป็นท้องไข่เด้อ เป็นสาวท้องไข่เด้อ อันขอโทษทอ อีแม่ซื้อว่าจังไหนครับ
เอาน้องไข่
ฮะ อะไรนะ บ่ได้หรอ โอ้ ซื้อซื้อหยังขอท้องไข่เป็นท้องไข่
เอาดิวดิวถ่าย
ท้องไข่
น้องไข่
โอ้โอเค ถือห้องไทย
นี่บอกท้องไข่ เท้า จื้อผัวเจ้าของบ่ได้บ่ บุญสู้เท้าคือหู น้ำตาสู้ออก ไม่เห็นเมียเก่าตั้งสาก่อน บุญสู้เท้าคิดหูติดตองอยู่ในสมอง โอ้นอสาวท้องไข่มาตั้งตาเรือหาย มันก็เถ่าคักแต่นอมัน สมมติกลับไปบวชมาผม ท้องไข่เอ๋ย จ้า
เอาเราขึ้นเวทีน้ำเด้อมือ
จ้ามวนมวน จ้ามวนมวนเด้อท้องไข่เอ๋ย จ้า ท้องไข่เอ๋ย หูบ่นอ หูว่าบุญสู้อายหากชื่อสายสู่เก่าบ่น้อง จำผัวเก่าได้บ่อยู่นี่ จำบ่ได้ โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปทวนก่อนล่ำก่อน ซึ่งเด้ซึ่งอยู่เด้นี่ เนาะเออ ขอบคุณหลายๆอีแม่ ขอบคุณเด้อ หักแพงหักแพง เออ เอาพ่อเป็นสังเขปพี่น้องทั้งนั้น เดี๋ยวผมสิไปทวนให้ได้ครับครับ มือบุญนะที่แม่ขึ้นไปล่ำน้ำ เนาะ เนาะ เราล่ำเรื่องนี้แหละล่ำเรื่องนี้แหละ อุ้มอีแม่ไปนั่ง ขึ้นห้านหมอลำเนาะ เออ
โอ้ยก็จะสิหัวควันเบิดอำเภอสิจังใหม่ค่ะ
นั่นแหละ
เพราะว่าพวกแม่เป็นหมอลำเก่า
นั่นแหละ
พ่อจะว่าโอ้ยหมอลำเลยเราไปน้ำหมอลำน้ำเก่าโอ้ย